คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีค่ะ เอฟ ซี แฟนช่องมลทกาญ พารวยนะคะ ค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้นะคะแอดกัดจะมาตามต่อตัวเลขแนวทางนะคะ จากปู่คำแสนนะคะงวดที่ผ่านมาเนาะค่ะท่านผู้ชมปู่คำแสนเพิ่นก็ให้ตรงๆเลยนะคะ เจ็ดศูนย์นะคะ แบบบ่ได้กลับเนาะค่ะ ท่านผู้ชมก็อย่าพลาดนะคะอย่าพลาดตัวเลขแนวทางนะคะ จากปู่คำแสนเนาะค่ะเพราะว่าหลายๆท่านที่ได้เบิ่งคลิป อาจจะมีโชคนำปู่ในงวดที่ผ่านมาเนาะค่ะงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมที่จะถึงนี้นะคะ เดี๋ยวมาติดตามต่อค่ะ ตัวเลขแนวทางนะคะ จากปู่คำแสนนะคะ แต่ก่อนจะไปเบิ่งตัวเลขแนวทางนะคะ จากปู่คำแสนเนาะค่ะแอดก็จะขอขอบคุณนะคะ ทีมงานอายทรายทางอีสานใต้เนาะค่ะ ขุมทรัพย์พญานาคนะคะ เพิ่นก็ได้ส่งคลิปตัวเลขแนวทางนะคะ จากปู่คำแสนเนาะค่ะ มาให้แอดได้นำเสนอ เอฟ ซี แฟนช่องมลทกาญ พารวยนะคะ ค่ะท่านผู้ชมเข้ามาแล้วเนาะค่ะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดและทีมงานในเด้อค่ะ ค่ะมาไปเบิ่งไปฟังนำกันนะคะ ว่าในงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมที่จะถึงนี้ ปู่คำแสนเพิ่นจะมีตัวเลขตัวใดเป็นแนวทางให้ในมื้อนี้เลยบ่หรือว่าต้องรอมื้อใดเนาะค่ะท่านผู้ชม
ปู่บอกว่าถ้าสร้างวิหารนี้เสร็จนะครับ ปู่ก็จะมาทำเลขเอาตรงนี้นะครับ เอาที่องค์ปู่กาดำทำพิธีนะครับ อัญเชิญท่านมาอยู่นี่แล้วก็เปิดโชคเปิดลาภให้ เอฟ ซี นะครับอ่ะนี่ฮะก็จะมีสระน้ำนะครับ มีสระน้ำของท่านอยู่นะครับเราไปดูกันว่าปู่ถูกเลขเยอะไหมนะครับนะ แล้วปู่จะให้แนวทางแบบไหนนะครับงวดนี้นะครับอ่ะก็นะครับก็มีอ่ะเราขึ้นไปหาปู่เลยนะครับอ่ะอ่ะโอ้ทีมงาน
เหมือนรู้ใจปู่เลยเนาะว่า
ทีมงานเราก็
หมากหมดหมดพอดีเลย ไม่มีหมากเคี้ยวจะให้กรไปซื้อหมากเมื่อกี้ไปซื้อมาให้
สวัสดีครับปู่สวัสดีครับโอ้ยนะครับแม่นแม่นเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ปู่อ่ะเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์บอกว่าจะขอร้อยเปอร์เซ็นต์ปู่บอกโอเคเก้าสิบเก้าก่อน
ครับผมครับ โอ้แค่เก้าสิบเก้าก่อนแค่นั้นแหละอีกหนึ่งเปอร์เซ็นต์ก็ให้มันออกก่อน
ครับ
อืม
ออกจริงๆออกจริงๆนะครับเห็นว่าสตาร์ทรถอยู่ด้านนอกเห็นว่าจะไปไปอะไรนะปู่ไป
อืม
ไปเบิกเงิน
อืมไปไปขึ้นเงิน
ไปขึ้นเงินไปขึ้นเงินอ่ะเรามาดูเดี๋ยวเขาดูเลขปู่นิดหนึ่งนะครับก่อนที่จะถามปู่อ่ะนมรูปรอเสกเอามานี่ก่อนนี่จะไปเบิกเงินใช่ไหมนี่เอามามาเอาเร็วเร็วเดี๋ยวไม่มาเอาเดี๋ยวหายอ่ะ
จากที่เจ็ดใบจะเหลือแค่หกใบ
เอาเอามามามาเอาไปเลยฮะเดี๋ยวปู่ให้ถ่ายละอ่ะลูกมามันไม่เมาบ่ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ยคนรูปรอนะครับจะไปเบิกเงินใช่ไหมเนี่ย
ครับผม
นับดูว่ากี่ใบ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดใบครับ
เจ็ดใบเมื่อก่อนมันไม่ใช่แปดใบป่ะ โอ้เจ็ด แค่เจ็ดเนาะ โอ้โห
ตัวไหนเนาะเจ็ดใบ
มีเจ็ดศูนย์หมดเลยใช่ไหมเนี่ย
เจ็ดศูนย์ครับหมดเลยครับ
ซื้อตั้งแต่วันที่เท่าไหร่เนี่ย ซื้อซื้อนานยัง
ที่สอง
วันที่สองครับ
ซื้อตั้งที่สอง
ครับ
เจ็ดใบไหนดูตัวเลขชัดๆหน่อยค่ะ กับ
อ่า อ่าดูแบบชัดๆเลยนะครับ นี่แหละครับความมั่นใจ
เจ็ดใบเจ็ดศูนย์เนาะเจ็ดศูนย์
เจ็ดศูนย์ครับ
เจ็ดศูนย์
ทั้งหมดเลย
ตอนซื้อวันที่สองซื้อสองห้าเลยใช่ไหม
สองห้าด้วยครับ
สองห้า สองห้าคือไม่ถูกก็เลยไม่ได้เอาไป
ครับ
ทิ้งยังไง
ยังครับยังครับเก็บไว้เป็นที่ระลึก
มีมีหลักฐานรู้ไหมเนี่ยอยู่ไหน
นี่
อ่ะโอ้ยปู นี่ฮะ ปูทิ้งขยะเลยตัวนี้ เนี่ย
ตายเลขอัน
เล เนี่ยปูทิ้งขยะถ้าคุณจมไม่เชื่อนี่สองห้านะเนี่ย
อ๋อสองห้า
เนี่ย ถ้าเจ็ดสองห้าก็น่าจะได้รางวัลที่หนึ่งแล้วปู่เนาะ
อืม
อันนี้เก้าสองห้าอู้นี่ นี่ฮะ อย่าบอกว่าปู่ ต้องถามลูกศิษย์ว่าปู่ซื้อตั้งที่เท่าไหร่
ที่สอง
วันที่สองเนี่ย ปู่ซื้อมาตั้งแต่วันที่สองนะครับไม่ใช่
ใช่ครับ
ตั้งแต่วันที่สอง ใครเป็นคนซื้อ
ปู่ครับรู้สึก
เก้าสองห้า
อ๋อ เก้าสองห้านี่ครับ
ชุดหนึ่งเนาะ
ชุดหนึ่งครับ
อืมชุดหนึ่งอาจจะหลายใบเพราะโดนทิ้งหมด มีสองห้ากับเจ็ดศูนย์
ครับ
ซื้อแค่นั้นเอง
ซื้อแค่นั้นเอง้เนี่ย
โอ โอ้สวยจังเลย
สวยมากเลยอ่า
ผู้ถือลอตเตอรี่ก็โชคดีใช่ไหมคะ
นิดนึงครับ
ได้จับใบ
นิดหน่อย
นิดหน่อย
ครับ
ได้ทุกงวดเองงวดละสองใบ
โอ้โหได้ทุกงวด
งวดได้ทุกงวดใช่ไหมเนี่ย
ครับผม
ไม่แปลก
ลูกศิษย์ปู่เนาะ
งวด
ไม่แปลกใจที่มาอยู่นี่นะ
งวดที่แล้ว
อ๋อ
ได้โทรศัพท์
งวดจะได้โทรศัพท์
งวดนี้ไม่ได้ซื้อใช่ไหม
วันนี้ไม่ทันครับ
ไม่ทัน
ไม่ทันหรอ
ครับ
บอกนานเกินใช่ไหมบอกเร็วเกิน
บอกเร็วเกินครับ เข้าไม่ทันเขาครับ
ห่างคือวันเกิดงอนเงาอยู่
เขาเขาเว็บไม่ทันเขาครับ
เออ จ้ะ
เลยไม่ได้โทรศัพท์
อ่าอ่าไปอันนี้จะไปเบิกเงินใช่ไหมเนี่ย
อืม
ใช่ครับ
สตาร์ทรถอยู่
ไปขึ้นเงิน
ครับผม
ทะเบียนรถปู่อะไรนะเมื่อกี้นี้นะ สามหกเก้าหกเอ้ยสามหก
สามหกแปดหก
สามหกแปดหก
ครับ
สามหกแปดหกเปิดเครื่องเอ้ยเปิดไอ้สตาร์ทอยู่เลยเมื่อกี้นี้
สตาร์ทเครื่อง
อืมสตาร์ทเครื่องอยู่เลย
อืม
อ่าเบื้องต้นก็สามหกแปดหกเด้อทะเบียนรถปู่ เขาเรียกว่ารถนำโชควันนี้ไปเบิกเงินแล้วก็ทะเบียนรถเอาทะเบียนรถไปเบิกเงินน่าจะมี นำโชคจำได้ไหมทะเบียนรถอะไรนะ
สามหกแปดหก
อ่าสามหกแปดหกอ่ะ
สามหกแปดหกไปขึ้นเงินลอตเตอรี่ที่ไหนคะ
สังขาครับ
อ๋อจ้ะ
อ่าอ่าร่ำรวยร่ำรวยเด้อจ้ะ
ซื้อก็ หมากกับครูให้กูยางละร้อยด้วยยางเส้นด้วยวันนั้นก็โทรหาลุงตาอยู่ตัววันนั้นน่ะวันที่อ่า เอของลุงตาเจ็ดอะไรนะ สี่เจ็ดห้าใช่ไหมเออก็อืม
ของปูนี่สองห้า
เจ็ดศูนย์
ของห้าเจ็ดศูนย์ ครับนี่เรามาอยู่กับปู่คำแสนนะครับคุณผู้ชมนะครับนะมาว่าปู่ฝันหรือยังในงวดนี้แนวทางของงวดนี้ปู่ฝันหรือยัง
สวัสดีค่ะ
จ้าอืม
ปู่ฝันหรือยังงวดนี้
งวดนี้ยังไม่ได้ฝันอืม
อ่า
ให้รอถ้าจะให้เลขเข้าเลขแม่นต้องรอเลขปู่ฝัน
ครับ
ค่ะ
อืมเพราะว่าเดี๋ยวปู่จะฟันธงให้ว่าเล่นตัวไหนเอาตัวไหน
ครับ
อ่า เพราะว่าปู่จะให้เน้นๆตัวเดียวคือตัวเดียวเลยแค่นั้นเองอืม
แล้วปู่ก็ให้ตัวเลขไม่เยอะด้วยเนาะ
ไม่เยอะ
ค่ะ
สองหาง
สองหางล่างบนไม่ต้องกลับ
อืม หรือกลับทำไมเนาะก็มันมาตรงๆมันออกแค่นั้นเองมันไม่ออก
สอง สองหาง
อืม
สองหางล่างบนไม่ต้องกลับ
แล้วก็วิ่งด้วยเนาะ
วิ่งศูนย์อืม
แต่วิ่งศูนย์ก็เข้า
วิ่งศูนย์ตัวเดียว ยังไงก็เข้าร้อยเปอร์เซ็นต์ปูว่าเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์เลย ครับปูยังไม่ฝันเนาะงวดนี้เนาะ
ยังไม่ฝันให้รอติดตามช่อง ขุมทรัพย์พญานาค นะก็
ครับ เดี๋ยวจะทำ
รอติดตามกัน
ครับแล้วปู
อ่าอีกกี่วันเดี๋ยวปูจะแจ้งทีหนึ่งว่าปูฝันอะไร อืมแล้วเขามาตีรูตูเลขกันอืม
งวดนี้ก็จะตามเหมือนเดิมนะปู่เนาะฝันเสร็จแล้วก็จะทำน้ำมนต์อีก
<laughs> อืม
แล้วก็ธูปเสียงทาย
เราทำน้ำมนต์ให้อีกตอนนี้ยังไม่ทำให้ได้เลขฝันแล้วเรามาทำน้ำมนต์แล้วเราจะจุดดูว่าทั้งสามอย่างนี่เข้าไหม
ธูปเสียงทาย
จ้ะ
อืม
งวดเมื่อกี้ปู่ทั้งฝันแล้วก็ขันน้ำมนต์แล้วก็ธูปเนาะปู่เนาะเข้าหมดเลยเนาะ
อืมจุดธูป อืมเข้าหมดอืม
ทั้งบนทั้งล่างเนาะปู่
ใช่
จ้ะ
ก็มีโชคมีลาภกันทุกคนนี่แหละ
ที่ปู่ได้โชคลาภก็คือมาจากองค์ปู่
องค์ปู่กาดำเพราะว่าเราขอท่านไว้ให้ท่านมานิมิตเข้าฝัน ให้บอกว่าแม่นๆหน่อยอืมแล้วแกก็ งวดแรกที่ขอเนาะเข้าสามตัว งวดที่สองมาก็สองเก้าวันนี้มาก็เจ็ดศูนย์เลขไม่ไม่ไม่ต้องซื้อกลับเลยซื้อตัวเดียวโดดๆเลย
ค่ะ
อืม
แต่งวดนี้น่าจะไม่อีกจนเสร็จ
จนเสร็จวิหารนั่นแหละช่วยช่วยกันจนเสร็จนั่นแหละ
ค่ะ
อืมก็ได้จากอ่าลูกศิษย์ลูกหา เอฟ ซี อ่าที่ติดตามใน YouTube เนี่ยแหละช่วยช่วยกัน คนละห้าคนละสิบคนละร้อยสองร้อยมันก็เสร็จเองจาก คนละน้อยมันจะกลายเป็นจำนวนมากเออมันก็จะกลายเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ขึ้นมาเราก็ได้วิหารมาหลังหนึ่งสามงวดน่าจะเสร็จ <laughs> อืมงวดที่สี่เดี๋ยวทำซุ้มประตูเลยทีนี้
ครับ อื ม
ค่ะ
<laughs> ซุ้มประตูทางเข้า
เห็นปู่ว่าถ้าวิหารเสร็จเนี่ยปู่จะทำพิธีอะไรนะฮะที่
อืมทำพิธี อ่าเซ่นไหว้องค์ปู่ อืมแต่ตอนนี้ปู่ยัง ไม่เซ่นไหว้เพราะว่าวิหารท่านยังไม่เสร็จปกติถ้า ออกถูกแล้วปู่จะเซ่นไหว้นะปู่จะเซ่นไหว้ อ่า ทุกอย่างเลยแต่ว่าตอนนี้รอวิหารเสร็จแล้วเอาท่านขึ้นแล้วถึงจะเซ่นไหว้ทีเดียวเลย
อืม
อืม
อ๋อ
กำลังหล่อองค์นี้เป็นองค์ครูองค์แรกองค์นำฤกษ์
อืม
องค์ครู
อ่าจากนั้นอีกสามสิบสองจะตามมากำลังอยู่ที่โรงหล่อ ทั้งหมด
อืมจะมีเปิดให้บูชาไหมปู่
มีเปิดให้บูชาแต่ว่าลูกศิษย์ต่างประเทศจองมาเยอะแล้ว
อืม
นะ
เป็นองค์ละเท่าไหร่ปู่ประมาณ
อ่า ปู่พูดอันนี้ไม่ได้เพราะว่า ให้ติดต่อผ่านแอดมินเลยถ้าใครอยากได้เดี๋ยวปู่จะแจ้งอ่าราคาบูชา
อาทั อ๋อ อืมทางแอดมินเบอร์โทรเลยเนาะ
ไว้ อืม นั่นแหละ
ครับ อืมเอาอันนี้ครับเรื่องปูองค์ปู่กาดำเพราะว่าองค์ปู่กาดำนะครับสังเกตดู
เป็นทองคำแท้ปิดทองคำแท้
โอ้ปิด
อืม
อ๋อ
ทองคำแท้เลย
อ๋ออ๋อ ไม่ใช่ธรรมดา เพราะว่าเวลาคนเสียชีวิตนะเวลาเอาศพไปเผาก็จะมีการกากบาทเนาะปู่เนาะนะ
อืมขีดเป็นตีนอีกา
อ่า
ว่าดวงวิญญาณจะไม่กลับไปหลอกไปร้อน อ่าลูกหลาน อ่าให้ไปอยู่อีกภพหนึ่ง
อืม
อืมจากนั้นพอเดินมาเห็น รอยขีดนั้นก็เป็นสัญลักษณ์ของอีกาก็จะไม่กล้าเข้าแล้ว
ค่ะ
อืม ก็จะกลับไปคืน
อ่ะ ครับนี่ครับ
ค่ะ ที่มาที่ไปเนาะปู่
ใช่
ค่ะ
สรุปแล้วก็องค์ปู่กาดำนะครับที่ให้โชคปู่จะขออีกสิบสามงวดได้แล้วสามเนาะ
ได้แล้วสามเหลือสิบ
เหลืออีกสิบงวดนะครับ
อืม รอติดตามกัน
อ่าเหลืออีกสิบงวดก็ติดตามช่องทีมงาน YouTube ได้เลยนะครับนะ
อ่ามันอืม
ไม่พลาดนะปู่เนาะ อ่าสุดท้ายนี้ปู่มีอะไรจะฝากนะครับในส่วนของบัญชีเดี๋ยวขอนิดนึงนะครับเดี๋ยวให้ส่งบัญชีปู่นิดนึงนะครับ อ่าบัญชีเลขที่ใครอยากร่วมสร้างองค์ปู่กาดำเนาะก็หมายเลขบัญชีตามนี้เลยนะครับเบอร์โทรปู่ก็ตามนี้เลยนะครับบัญชีธนาคารกสิกรไทยนะครับ ศูนย์ สาม สอง แปด ศูนย์ เก้า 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 สามตัวนะครับแล้วก็แปดห้านะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับศูนย์ สาม สอง แปด ศูนย์ เก้า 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 สามตัว แปดห้านะครับกสิกรไทย ชื่อเอกพงศ์นะครับวงเล็บปู่คำแสนนะครับ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เจ็ดศูนย์นะครับที่ผ่านมาอ่ะ
ปู่จะขอฝันก่อนจะคืนสองคืนเนาะเดี๋ยวปู่จะสรุปตัวเลขให้เราจะตีตัวเลขให้ สำหรับ เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตามในช่อง YouTube เนาะ ก็รอ อีกไม่นานเพราะว่าเดี๋ยวปู่จะปล่อยให้ก่อนเพราะว่าจะให้ไปหาซื้อลอตเตอรี่ไว้
ค่ะ
อ่าสำรองไว้ เนาะ ก็ให้ทุกคนมีโชคมีลาภอ่าสุขภาพร่างกายแข็งแรงให้ปลอดภัย จากโรค ร้ายที่เกิดขึ้นเนาะให้ทุกคน โชคดีโชคดีโชคดีเนาะปู่ก็ไม่มีอะไรหรอกก็มีแค่นี้แหละอืม
สา
สาธุ
ธุ ครับคุณผู้ชมนะครับสรุปตัวเลขครับปู่คำแสนนะครับโอ้ปู่ยังไม่ นะครับปู่ยังไม่ฝันนะครับนะอีกสองสามวันถ้าปู่ฝันมาเมื่อไหร่แล้วแอดจะถามให้ทันที กดติดตามกดแชร์กดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะครับเลขปู่จะได้ซื้อทันนะครับจะได้ซื้อทันนะครับอ่ะจะได้ซื้อทันเพราะฉะนั้นก็คุณผู้ชมก็อย่าลืมนะครับ อ่าตามช่องหมายเลขบัญชีปู่นะครับ นะครับปู่จะมาสร้างตัวนี้นะครับวิหารเสร็จปู่จะเอาปู่องค์กาดำมาไว้ที่นี่เนาะที่ศาลานะครับคุณผู้ชม เพราะฉะนั้นก็ให้ทุกท่านนะครับพี่ๆน้องๆนะครับ พ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกท่านเป็นแฟนๆช่องขุมทรัพย์พญานาคนะครับอย่างรักอย่างคิดถึงทุกท่านเหมือนเดิมนะครับ เรามีแต่ มีแต่เมตตานะครับมีแต่ความสุขนะครับมีแต่ใจให้กันด้วยความบริสุทธิ์ใจเนาะสำหรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ให้โรคโควิดหายไปจากโลกนี้ไวๆนะครับเราจะได้เป็นพี่เป็นน้องเดินเข้าหันหน้าเข้าหากันอย่างเช่นเคยอย่างมีความสุขเนาะ ก็สุดท้ายนี้ก็ไม่มีอะไรเนาะก็สาธุสาธุขอให้ทุกท่านมีโชคมีลาภเหมือนเดิมครับขอบคุณครับสวัสดีครับผม